สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆเดินทางไปรีวิวของเล่นครับ ของเล่นเก่าในความทรงจำครับวันนี้ เมื่อคืนนะครับฝนตกหนักเลยอากาศเย็นสบายนะครับช่วงเช้า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดนะครับ เพื่อจะทำการรีวิวของเล่นนอกสถานที่นะครับ วันนี้ ลืมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา วันนี้พาขับรถเล่นนะครับ ชิวๆสบายๆครับ ก็เดินทางกันไปครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เร่งความเร็วอีกนิดนึง นี่ถึงแล้วนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้วัดเป็นงานนะครับ จัด งานตักบาตรบุญเทโวครับ ก็เลยจัดเตรียมสถานที่ไว้ซะสวยงามเลยนะครับผมถ่ายให้ชมเลย นี่ครับ ประเพณีนะครับ ตักบาตรบุญเทโวโรหณะครับ สถานที่สวยงามเลยผมถ่ายให้ชมก่อน เลี้ยวแป๊บหนึ่ง แต่มันมืดนะครับ แสง นี่ กำลังเก็บ ของ ประมาณนี้ครับ นี่ตรงที่เราจะรีวิวตรงนี้เลย อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วครับ จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วที่ที่เราจะรีวิวนะครับ มาถึงของเล่นที่เราจะนำมารีวิวนะครับวันนี้ก็เป็น รถแข่งนะครับ ก็แถมขนม กล่องบ้างครับซองบ้าง เท่าที่จำได้ตัวนี้จะเป็นงานของ Big One นะครับซองละ5 บาท นะครับ รถแข่ง racing car เลยนะครับ จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะติดสติกเกอร์ก็ติดเรียบร้อยเดี๋ยวผมซูมให้เห็นใกล้ๆก่อน นี่ครับ สภาพยังเล่นได้นะครับ ยางรถก็สามารถถอดออกได้ นี่ครับ ยังเล่นได้ล้อยังหมุนได้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ น่าจะแถมมากับขนม ซองละ5 บาทงานของ Big One นะครับ เท่าที่จำได้ สีน้ำเงินก็สวยสีแดงก็สวยครับโอ้โหได้มา2สี ส่วนคันนี้ส่วน2คันนี้นะครับน่าจะแถมกับ ขนมกล่องกล่องละ8 บาทนะครับของสปาร์กี้ครับ น่าจะมีให้สะสม4แบบผมมีอยู่2แบบนะครับ แกนล้อเป็นเหล็กนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เหล็กสภาพก็ตามกาลเวลานะครับผ่านการเล่นมาอย่างโชคโชนครับ สีน้ำเงินก็สวยนะครับนี่ body ก็เหมือนกันกับสีเงินนะครับ แต่จะต่างกันตรงโครงรถตรงนี้ครับมันจะมีปีกออกมา ส่วนคันนั้นไม่มีนะครับ ล้อสีเหลืองสวยมาก เล่นได้นะครับยังเล่นได้ยังไถเล่นได้อยู่ วิ่งได้นะครับ เป็นรถแข่งที่ต้องบอกว่าเก่าเก็บนะครับเก่าเก็บ มาดูรถบรรทุกนะครับ บรรทุกนี้รถบรรทุกอาหารนะครับเป็นรถพ่วง ตัวนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าแถมมากับอะไรนะครับ รถพ่วงเดี๋ยวผมประกอบรถพ่วงให้ดู นี่สภาพก็ ล้อยับเยินมากนะครับเพราะว่าเอาให้เจ้าลูกชายเล่นนะครับ แกนล้อก็เป็น เหมือนจะหักแล้วนะครับงอเลย พลาสติก แต่ก็ยังตั้งโชว์ได้นะครับ นี่ ว้าวครับ ขับโชว์หน่อย เลี้ยวได้ ครับเห็นไหม <laughs> รถพ่วงนะครับ ผมมีอยู่ประมาณกี่คันนะ3 คันนะครับ มีสีม่วงด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับสีม่วงก็สวย อะไรไม่ครบ ตรงฝาปิดเครื่องตรงนี้หายไป ตัวนี้ยังอยู่สีดำยังอยู่นะครับ สีม่วงก็สวย คลาสสิกมากครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งของเล่นในความทรงจำวัยเด็กเลยนะครับพวกรถแข่งรถ บรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเด็กตอนเด็กๆจะชอบมากนะครับ เพราะมันมีการ์ตูน รถแข่งนะเยอะมาก พวกรถแดดรถ อะไรอะ ซูราดะเหรอ อาซูราดะเลซิโกอย่างเงี้ยครับ ทำให้เราได้ มีของเล่นได้เล่นนะครับเป็นของเล่นที่แถมขนมนะครับเป็นงานเอาตรงๆก็คืองานก๊อปนั่นแหละครับ ก๊อปมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง สวยมาก ก็ยังพอเล่นได้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ผมถ่ายให้ชมรายละเอียดกันชัดๆเลยนะครับ รถขนอาหาร ถ้าแปลงร่างได้ <laughs> ถ้าแปลงร่างได้นี่ออปติมัสเลยนะครับ Racing Car Racing Car สภาพยังสวยอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นในความทรงจำนะครับ วันนี้นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน คลิปนี้ก็ ขออนุญาต รีวิวกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ